เด้อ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 ไม่ช่วยยุ่งอีก คนจะทำงานพับผ้าเนี่ยฮะฮะใคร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  ใครดูดูดู ช่วยยุ่งจริงเลยใครมันช่วยยุ่งอะใครวะใครมันช่วยยุ่ง โอ้ยเล็บยาวโอ้ยเล็บยาวเลยต้องตัดเล็บนะดูเล็บเลย ดูเล็บเสือหน่อยดิ ยุ่งยุ่ง แมวพี่จะพับผ้า ดูดูดูแสบแสบชอบจังเลยเชือกกางเกงเนี่ย ใครใครมันดื้อใครมันซนใครมันยุ่ง <laughs> ฮะไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยขาดหมดอืมอืมอ่ะอ่ะ มาที่คอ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  คอ เห็นไหม เฮ้ยไข่วะพุงไข่ดูดูพุงโอ้ยเล็บยาว ดูเล็บมือเลยข้อมือหน่อย ตัดเล็บปะเย็นนี้ตัดเล็บนะ ฮะเย็นนี้เราจะตัดเล็บดูดูดูเล็บเนาะ ยาวเนี่ยไม่ได้ตัดเลยเขี้ยวก็คมนะ นะดูเล็บเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอแล้วพอแล้วเออสวัสดีท่านผู้ชมนะสวัสดีครับผมมาช่วยพับผ้าครับ เอาพี่พับก่อน จะพับผ้าก่อนเนี่ยจะเสร็จไหมวันเนี้ย ฮะมันจะเสร็จไหมวันเนี้ย ตัวยุ่งเนี่ยฮะ ใครใคร พับผ้าก่อนเพชรพับผ้าก่อนครับ เพชรจะช่วยพับผ้าครับ เพชรจะช่วยพับผ้าครับแน่ไอ้อ้วนเนี่ยดูดูดู ยาวไป ไข่ มันเขี้ยวมันจริงเลยมันเขี้ยวไอ้น้องไข่วะน้องไข่มันดื้อมันชนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอ้วนไอ้อ้วนเบาๆ ดูดูดูเล่นเล่น โอ้ยโอ้ยหนูเจ็บแล้วโอ้ยโอ้ยปล่อยปล่อยปล่อย เพชร เล่นแรงอะเนี่ย นี่พุงไข่เอาไหมดูพุง เฮ้ยมันมันห้อย แย่พุงเลยจิ้มพุงเลยจิ้มพุงเลยดิ พุงไข่เนี่ย จะพุงเลย โอเคค่ะก็บายวันอาทิตย์นะคะบายบายมาดูหมูอ้วนช่วยพับผ้าดูยุ่ง ตลอดอะ <laughs> พับไม่เสร็จง่ายๆอะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แซ่บแซ่บ หืมหืม พี่ต๊อกมา โอเคค่ะสวัสดียามบ่ายครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับพริกน้อยๆของผมค่ะ จุ๊บจุ๊บนะจุ๊บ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  สวัสดีค่ะ